ฝนก็มาน้ำก็ท่วมโอ้โห
ไปเพื่อเล่า ลมพัดผ่านสองล้อหมุนไป
ไป ชึบ
ถนนยาวไกล ไม่มีจุดหมาย
ออกจากอุทยานแห่งชาติ แม่วะ ตอนนี้เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาที เราจะไปที่แรกเลยคืออุทยานแห่งชาติ ดอยจง ห่างจากนี่เจ็ดสิบเจ็ดกิโล ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีถึงประมาณเกือบสิบเอ็ดนาฬิกา ป่ะ เดินทางกันต่อครับผม กันแล้วครับ โอ้โห วิวนาข้าว กับ ทิวหมอก ป๊อทุ สวยมาก ถนนสายบุญลำพูนหนึ่งศูนย์หก โอ้ ไปกันครับ เชิญ นี่คือ แม่น้ำอะไรอ่ะแม่น้ำวัง อุทยานชาติดอยจง ถึงแล้วอุทยานชาติดอยจง
ไปเพื่อเขียนความทรงจำ ไปเพื่อเล่า ให้คนที่รักเราได้ฟัง
ลูกข้าวกำลังสวย
เขา ผ่านทุ่งนาและแสงดาว เจอผู้คนแปลกหน้าแต่ใจ
โอ้ แม่น้ำอะไรเนี่ย
ยิ้มให้เรา
ปลายต้นน้ำ อ้าว
กิโลที่วิ่งผ่าน มีคุณค่าไม่สักคราว
วัดพระธาตุดอยพระยาน
เป็นเรื่องเล่า วันโตวันเสาร์ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ให้โลกกว้างเป็นเวที ทุกมุมเรื่องมีเรื่องราวรอให้เราได้เจอจริงๆไปเพื่อเก็บภาพไปเพื่อเขียนความทรงจำ
พระใหญ่ได
โอ
เสาโทโรอิ
้
และหอระฆังบูชา
ตอนมารอบแรกยังไม่สร้างนะ
ด้านหน้าบันไดที่จะขึ้นไปสักการะพระใหญ่
กำลังสร้าง นี่สร้างเสร็จแล้ว
ท่านจะพบกับร้านบริการบูชา
ว้าว ชุบฉับ มีทางขึ้นนะ พระใหญ่ไดพุทสึ พระอมิ ตา ทะ
จึงชโยสามารถ
ว้าว ที่พัก นั่งสมาธิ มีห้องสมาธิ นี่เดี๋ยวตีระฆังกันปุ้งๆเมื่อกี้นี่ ฟืบ ประตูแดง ไป ทางไปวิหารและซุ้ม ว้าว โอ้ สวยงามมาก บรรยากาศเสียงดังเลย โอ้โหดูวิวกันดิ ใช่ เดินทางกันต่อครับ โอ้โห มาแล้วมืดตึ๊บเลย ใจเย็นๆลูกพี่ฝนอย่าพึ่ง อือหือ ฝนก็มา น้ำก็ท่วม โอ้โห โอ้โห นี่มันพฤศจิกาแล้วนะเนี่ย กลางเดือนแล้ว จะมีฝนอีกเหรอ โอ้โห ไป ไอ้ดำลูกพ่อ รีบหาที่หลบฝนให้พ่อหน่อย เร็ว โอ้ โอ้โห โอ้โห นู่น ตรงวัด อือหือ ตรงนาก็สวย วิวก็สวย ฝนก็มา โอ้ ครบรถ โอ้โห ก้อนเบิ่มเทิมเลย ไป รีบไป นู่นไปหาที่แสงสว่าง ไป เลี้ยวขวาหรือทางซ้ายเรา โอ้โห ทางซ้าย ที่เราหนีมา ไปไปเร็วๆ จะได้เลี้ยวขวา มันมาแล้วฝน โอ้ มันพามาตรงไหนอีกเนี่ย แต่วิวสวยมากเลย วิวระหว่างข้างทาง ใช่เหรอ มันออกถึงแล้ว อืม หน้าสวย <laughs>
ได้มาแล้วค่ะ
ออกทางนี้
ขโมยแมว
จะเติมแมวละ เติมแมวละไปได้ ออกจากอุทยานแห่งชาติเขาบรรพต มุ่งหน้าสู่อุทยานชาติ แจ้ซ้อนจ้า กะจะแวะร้านข้าวซอย ที่ดูไว้ ไม่ทันถึงไม่ทัน ร้านปิดก่อน เดี๋ยวหากินระหว่างทางแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็ หนีฝนก่อน มาอีกแล้ว โอ้ ไปโก้โก้
ลมพัดผ่านสองล้อหมุนไป ถนนยาวไกลไม่มีจุดหมายแค่หัวใจ อยากออกเดินทางเพื่อเจอเรื่องราวใหม่ๆระหว่างทางขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
โอ้โห The best โคตรสวยอ่ะ
ให้โลกกว้างเป็นเวที
อืม
ทุกมุมเมืองมีเรื่องราวรอให้เราได้เจอจริงๆไปเพื่อเก็บภาพไปเพื่อเขียนความทรงจำ
สวยมากฮะ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจ้า
ไปเพื่อเล่า ให้คนที่รักเราได้ฟัง
อ่าถึงด่านเก็บค่าผ่านทางแล้วครับ
เขา ผ่านทุ่งนาและแสงดาว
ตึง ตึง
เจอผู้คนแปลกหน้าแต่ใจอบอุ่นยิ้มให้เรา
เชอ ตึง ตึง มาพักกลางเต็นท์ครับ
ทุกกิโลที่วิ่งผ่าน มีคุณค่าไม่เสียเปล่า เพราะมันกลายเป็นเรื่องเล่า วันต่อวันเสาร์ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ให้โลกกว้างเป็นเวที
แวะ มันมีตลาดนัดก่อนทางเข้าอุทยานชาติแจ้ซ้อน นี่ หาของพื้นบ้านกินดีกว่า ตรงเซเว่นนะ จะมีเซเว่นสุดท้ายก่อนถึง ไปไปดูมีอะไรกินมั่ง
ไม้นี่กินได้นะ
เหรอ
สิบบาท เอาแค่เอ๊ะ ห้าก็มีล่ะเอาตีแม่นี่นู่นเนี่ย
รถด่วน แต่ป้าว่ากินได้เลย ป้าบอกกินได้เลยกินอย่างนี้ก็ได้ กินได้จริงเหรอเนี่ย
เป็นไง
กินดู
โอ้โห
อืม
ความรู้สึก
จะกินเหรอ
ใช่
อ้าวกินไป
แหมเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงเหนือรถด่วน อธิบายยังไงอ่ะ มันเหมือนมะพร้าวเหมือนเหมือนเหมือนไม้ไผ่อะเหมือนกินไม้ไผ่อะข้าวหลามอ่ะเออข้าวหลามแล้วมันจะมีเยื่ออยู่ในนั้นอ่ะ
ก็รถด่วนอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
เนี่ยเหมือนเยื่อเลย
อืม นั่นแหละ ค่อยทอดเอาน่าจะดีกว่า
ใช่
อืม จัดสรรเรียบร้อย แจ่วบอง ลาบควาย จ้อข้าวมันไก่ ผักกินกับลาบไก่ห้าดาวข้าวเหนียว
และน้ำจิ้มข้าวมันไก่
ไปโอเคครับเนี่ยสองนี่ the best สุดเลยเนี่ย
ตอนนี้ หกโมงสี่สิบเจ็ด ยี่สิบจุดเก้าองศาแล้ว
สวัสดี ไม่ใช่ฝน น้ำค้าง
รถด่วนจ้า จากเมื่อวานแบบคั่วน้ำ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาทอดดีกว่า กาแฟรถด่วน
ไม่ใช่เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเหนือ
อ่า